บทที่หนึ่ง นิสัยคืออะไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแยกให้เราเห็นว่า มนุษย์นั้นแบ่งเป็นสองส่วน คือกายและก็ใจ หากมนุษย์เรามีแต่กายแต่ไร้ใจแล้ว เราจะเรียกว่าศพ แล้วมนุษย์ที่มีจิตใจแต่ไม่มีร่างกายล่ะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าภูต ผี หรือปีศาจค่ะ สิ่งที่ควบคุมกายก็คือจิตใจของเราเอง และสิ่งที่ควบคุมใจของเรา นั่นก็คือนิสัยค่ะ นิสัยจึงแปลได้ความหมายว่าที่พึ่งอาศัยของตัวเราค่ะ นิสัยนั้นเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการที่เราเห็นบ่อยๆ การรับฟังบ่อยๆ การสูดกลิ่นบ่อยๆ การลิ้มรสบ่อยๆ และก็การสัมผัสจับต้องบ่อยๆ จนทำให้เราเกิดการจดจำ และเกิดกระบวนการคิด พูด และทำซ้ำๆ จนเป็นความเคยชินปกติของเราไป เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ทำ เราก็จะรู้สึกหงุดหงิด นิสัยนั้นเราสามารถแบ่งเป็นสองประเภทได้ คือ นิสัยดี และนิสัยไม่ดีค่ะ